สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ในวันนี้นี่มาที่ส่องแพทใหม่นะครับ คราวนี้เป็นแพทแบบ อลังการอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่า Black Order นี่มันออก uniform มาใหม่อีกแล้วจากเดิมที่อยู่ในตอนนั้นในหนัง Avenger แล้วมันมี uniform กันไม่ครบ คราวนี้มันครบแล้ว แล้วมากันใหม่แบบยกชุดแล้วแพงแน่นอนนะดูแล้ว อย่างแรกเลยเขาบอกว่ามีของแจกเนี่ย มันแจกอะไรก่อนเดี๋ยวดูก่อน โอ้โห ของแจกเยอะอยู่นะ อือหือ ของแจก วัน ซี ที พี มีการ์ดพีการ์ดพรีเมียม แล้วก็การ์ดตำนานซ้ำด้วยห้าม การกลับมาของ Black Order โอ้โห อย่างน้อยต้องโดนสักตัวหนึ่งใช่ไหมเนี่ย uniform เรามาส่องดูเลยครับ uniform ที่แนะนำอันแรกเอาเรียงตามตามความชอบก่อนเลยเฮ้ย เดี๋ยว มันมีครั้งที่แล้วด้วยทุกคน ครั้งที่แล้วเราบอกว่ามันแค่สองตัวเนาะถ้าเป็นทำคลิปออกมา มันก็จะไร้ความรับผิดชอบไป นี่ไง เอาสองอันนี้ก่อน อันนี้ก็ยังไม่ได้ดู Scarlet Witch ไง WandaVision ครับผม นี่สำหรับ uniform WandaVision สิบเต็มอยู่แล้วครับผม กระตุกทำไมอะ บ้าเหรอ เมื่อกี้น่าจะโหลดไม่ทันเฉยๆนะ มาดูครับ เอฟเฟกต์ uniform ในความเสียหายพลังจิต โอ้นี่ราคาตอนนี้ไม่ลดราคาแต่เราไปส่องดู WandaVision ก่อน อุ้ย หูแตก อือหือ มา มาดู skill หนึ่งกันเลยดีกว่าครับ สาม สี่ อืม ทำไมมัน โอ้โหโหโห มีระเบิดตามด้วยครับ เจ็ดเต็มสิบครับผม ใช้ได้ใช้ได้ skill สองครับ เฮ้ย โอ้โห มีแหมเอฟเฟกต์มัน ดูดีแล้วมี slow งมเนี่ยแบบ แบบ slow กำลังดีด้วยครับสิบเต็มสิบเลยครับ ใช้ได้ แต่เสียงเอฟเฟกต์นี้เป็นอันเดิมหมดเลยนะฮะ skill สามครับ ยิงแสงเหมือนเดิมป่ะ ยิงแสงแช่ป่ะ เฮ้ย อืม บินได้แล้วกระตุกด้วยฮะ มี aura barrier โอ สุดยอด สิบครับผม สิบครับ อืม อืม โอเค โอ้โห ต่อไป skill สี่ครับ สาม สี่ อือหือ เอฟเฟกต์ความกินเครื่องอย่างนี้เหรอ ไม่ได้แล้วอย่างนี้ อืม แปดเต็มสิบครับ โอเค ต่อไป skill ห้าครับ โอ้ โอ้โห มีเป็น cutscene เลย อืม โอ้โห กินเครื่องเต็มสิบ ฉากในซีรีส์โอ้ สิบเต็มสิบ จะมีคนบอก เฮ้ย spoil เดี๋ยวนะ วิชั่นตายห่าไปตั้งแต่ใน Infinity นานมากแล้วนะ เออให้เราซึ้งเฉยๆ ดูใหม่ดูใหม่ สวยมาก อืม อื อ cutscene อย่างสวยหายกระตุกยังหายแล้ว ต่อไป skill หกครับผม อืม โห โอ้โหโอ้โห แม่เจ้า อู้ เต็ม อือ ไม่ลดราคาเต็มสิบ ต่อไปครับ Vision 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 <laughs> เอานะ อย่างน้อยก็เป็นวิชั่นที่เหมือนซีรีส์ที่สุดแล้ว นะเพราะนอกนั้นนี่ ทำออกมา modern ครับแล้วก็อย่าลืมไปซื้อ uniform นี่นะฮะเป็นเดินโมนะฮะ คนเดินดินนะฮะ นี่ครับผม วิชั่นสักทีกูไปดูไปดู สีตกครับเวอร์ชันนี้ทำโมเดลง่ายด้วย อือหือ ถ้าเก่งขึ้นก็สุดยอดเลยนะมีวิชั่นเนี่ยคนหลายคนเล็งมานานนะชอบ skill หนึ่งครับ โอ้โหเอ้ย มีระเบิดเอฟเฟกต์แบบใหม่ อือหืออือหือสิบเต็มสิบเลยครับผมชอบอ่ะมันเหมือนมันเหมือนใหม่ เอออันนี้เหมือนวิชั่นใส่แพมเพิร์สมีคนบอกอะไรวะน่ามองยังไงเออ มองไม่เหมือนเดิมแล้วผมโอ้ย skill สองครับ อืมโอเคเอ้ยโอ้โหมีเอฟเฟกต์ติดพื้นอืมแปดเต็มสิบเลยฮะโอ้สำหรับ comfort ร้อยแพมเพิร์สเรา พระอ้อมผู้ใหญ่ได้ไหมอ่ะเรียกให้มันดูสุภาพหน่อย ต่อไป skill สาม โอ้โห แห้งวงจร เจ็ดเต็มสิบครับผม skill สี่ครับ เฮ้ยมีแยกล่างและยิงยิงยิงอือแยกล่างแยกล่างยิงอือสุดยอดโอ้โหล่างค่อยๆหายไปแบบเอฟเฟกต์ด้วยแปดเต็มสิบ skill ห้าครับ เฮ้ย ไม่มี cutscene ว่ะ เจ็ดเต็มสิบครับหักสามคะแนนทำไมไม่มี cutscene นะนี่ลำเอียงชัดๆเออ skill หกครับ อืม โอ้โห วงจรแล้วตูมตามตูมตามเฮ้ย ยิงแสงทิ้งท้าย ทำมันมาได้ขนาดนี้โอเคเลยสิบเต็มสิบเลยครับผม ต่อไปครับดูตัวที่เราชอบน้อยสุดนะฮะ Black Dwarf นะครับ ชุดเกราะ Dark Obsidian อันนี้เท่กว่าเยอะเลยนะ พูดถึงในเวอร์ชั่นหนังอะ อันนี้ก็โอเคอันนี้เท่ ในหนังมันดูดีมากเลยนะ ในนี้ก็ในนี้ดูถึกบึกบึนเดียเออมันเท่หมดเลยนะทั้งสามอัน ดูดิครับปึ๊บ skill อือหือโอ้โหสำหรับดีไซน์แปดเต็มสิบครับผมถ้ามีหมุนนะหักเหลือศูนย์คะแนนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อคติเวอร์จัดพวกนี้เออ skill หนึ่งครับสามสี่ สิบเต็มสิบเลยครับผม ชอบเหลือเกินไออาวุธที่ฟันแล้วมีร่องรอยการฟันชกเช็ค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 เหมือนหอกเกโบกในเกตแอมโอ้โหเก่ามาก มา ดูดิ อือ สุดยอด skill สองครับผม skill หนึ่งบอกตีทะลุ iframe โหต้องเกินสิบ skill สองครับ อือโอ้ยเฮ้ยที่ขอดูมุมนี้ขอดูมุมนี้ขอดูมุมนี้ ปึ้งอือสิบเต็มสิบครับเอฟเฟกต์สวยจัดจัด skill สามหมุนแน่นอนดูเดาจากนี่ โอ้ย หมุนแล้วมีเอฟเฟกต์จ้าตะการตาฟูฟับฟูฟับอือหือโอ้โห มา skill สามกดค้างได้ไหนดูที่โอ้โห โอ้โหจ้าจนแสบตาขนาดนี้ต้องป้องกันแสงสีฟ้าด้วยแว่น OPHTUS แว่นกันแสงที่นิยมในหมู่สตรีมเมอร์รวมไปถึงนักกีฬา e-sport ที่ใส่แล้วสบายตาสบายยายนั่งหน้าจอได้นานขึ้นมาพร้อมดีไซน์ใหม่ขาแว่นบางที่สุดในโลกลดปัญหาการเจ็บหูเวลาใส่คู่กับหูฟังนั่งได้ยาวๆสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปพร้อมกับใช้ Code gladiuz เพื่อรับส่วนลดได้อีกหนึ่งร้อยบาทด้วยอีกต่างหากดู skill สี่ครับผม สาม สี่ โอ้โหเฮ้ย โอ้โห เคลี้ยงไปแล้วก็โดดต่อยโอ้โหอันนี้จ้ากว่าเมื่อกี้เอาไปเลยครับออฟตัสเต็มสิบ สิบเต็มสิบครับผมอันนี้ skill ห้าครับ อือหือโอ้โห เฮ้ย โอ้ โห แม่เจ้าแบ็กดอฟมันเกิดใหม่ชัดๆอือหือ มึงมาเป็นเกมมาเวลเวสแคปคอมเลยอะดุมากและแสบตามากดีนะเมื่อกี้ที่เราเสนอการแว่นกันแสงสีฟ้าไปเรียบร้อยแล้วสบายเลย skill หกครับผม อือหือเขาโอ้โหเขาเป็นโอ้โหแล้วก็โดนแบ็คอัพโอ้โหแบ็คอัพโอ้โหใช้ท่าหมุนแล้วโอ้โหกระตุกหนึ่งอย่างปัดฟันโอ้โหกระมือกระตุกมีธานอสเอฟเฟก uniform ธรรมดาเฮ้ยมากโผล่มาดีดนิ้วเป๊ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นสิบเต็มสิบครับผม โห อลังการมากอะ ตัวก้ามก้ามไม่จำเป็นต้องหมุนโง่ๆเสมอไปแก รักเลย ต่อไปครับผมเนี่ยฮะมี uniform กับเขาสักทีนะครับสำหรับซูเปอร์ไจแอนท์นะครับมี uniform มาดีนะนี่เนี่ย uniform ก็ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่เลยวะแต่ว่าดูดีกว่าอันเดิมเยอะ uniform นี้เหมือนเคยเห็นในเกม มาร์เวล Facebook ด้วยป่ะหรือผมเพ้อไปเองมาดูแล้วกัน สิบเต็มสิบเลยครับ uniform นะ ดู แล้วมาดู skill หนึ่งกันเลย skill หนึ่งครับ โอ้โหตอกส้นมีแสงเอฟเฟกต์สีฟ้าสกัดแสงสีฟ้าทั้ง แม่งแสงสีฟ้าทุกตัวอะไรอย่างงี้แว่นคุ้มแล้วเนี้ยอือหืออือหือ <laughs> จ้ายิบไป โอ้สุดยอด skill เมื่อกี้เอาไปแปดเต็มสิบ skill สองครับ โอ้ยโอ้ยโอ้โห เรียกเพื่อนมาแล้วอือหือ แม่เจ้า จูจะซื้ออันไหนดีเนี่ยสิบเต็มสิบก็โอ้โห โอ้จะซื้อชุดไหนดีเนี่ยแม่งดีๆทั้งนั้น skill สามโอ้โหจ้าชิวจ้าจัด โอ้ยสิบเต็มสิบบ้าหรือเปล่าใครจะไปเติมตังค์เยอะขนาดนั้นก็ต้องค่อยๆเก็บหอมรอมเพชรไป อือหือ skill สี่ครับ เสียงดังไปป่ะขอโทษนะ โอ้นี่แบ็คโบมา หกเต็มสิบเลยฮะ นี่ธรรมดาไปนิดนึงนะ skill ห้าครับ โอ้โห อุ้ยฐานเงาโอ้โหโอ้โอ้โหฐานโผล่ขึ้นมาแบบไล่ขี่จังหวะสิบเต็มสิบนะครับ create มากสุดยอดชอบมากจริงเยี่ยมไปเลย เหนื่อยจัง <laughs> skill หกครับ อืมอ๋อเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมไปอ่าแล้วครับตอนนี้แบ็กก็เออเดี๋ยวนี้เดี๋ยวโอ้สมบูรณ์เอ้ยไม่ใช่มีเปลี่ยนเอฟเฟกต์ด้วยเป็นมือมือพุ่งพุ่งแล้วมีธานอสชุด uniform เฉยๆมาดีดนิ้วเปาะจบเลย โอเค หู มอลอีโบนี่มอลมายังก็บอกเลยไปแล้ว <laughs> มันอยู่ซะล่างเลยอ่ะอีโบนี่มาสิบเอ็ดวันสิบสี่ชั่วโมงนี่ทำไมเรื่องมากกับเขาอะฮะไม่สามารถซื้อได้อันนี้ก็ดูดีอันนี้ก็ดูเทพเออจงจำเอ้ยไม่จงฟังจงจำไว้นะมันไลออนคิง จงฟังและปลาปลื้มเนี่ย Infinity War นี่ Black Order โอ้โหดีไซน์ไปเลยสิบเต็มสิบครับผมมาดูเอฟเฟกต์ uniform ก่อนเลยล่ะ เจ้าปลวกปากมากในไอ้ทุยทุยทุยลืมประโยคครับผม <laughs> ลืมลืม skill หนึ่งกันเลยครับผมสามสี่ โอ้โห ห้าเต็มสิบ skill สองครับ อือหือดึงมาระเบิดโอ้โห ห้าเต็มสิบ skill สามครับผม โอ้โห แบ็คโหห้าเต็มสิบไม่ลอยด้วยนะอันเนี้ยไม่ลอยวิ่งพื้นเอา ตัวเอ้ย ลีลาท่าเป็นสิบไม่วางขายขนาดนั้นมันควรจะมีอะไรมากกว่านี้ถือว่าคาดหวังเกินไป skill สี่ครับผม อือหื แค่พายุเฉยๆเหรอเหมือนกับพายุของสตอร์มมาเปลี่ยนสีเท่านั้นเองนะครับแล้วเปลี่ยนเป็นสีดำคุณคิดว่าผมจะว้าวกับสีนี้เหรอครับ <laughs> สี่เต็มสิบครับ คือถ้ามึงไม่เล่นตัวมันก็จะรู้สึกคาดหวังมากกว่านี้แต่นี่มันเฉยๆมาก skill ห้าครับเป็นยังไงบ้าง ต้องว้าวแล้วนะต้องว้าวแล้ว อืมโอ้ยหินยักษ์ครับผมห้าเต็มสิบครับผม สามสี่ห้าตัดใช้พร้อมกันได้เบิงแน่ตะชิง ยังไงนะ แล้วก็ใช้ซ้ำไงเอฟเฟกต์ขึ้นซ้ำโอ้มองไม่เห็นอะไรเลย <laughs> ผม ผมมองไม่เห็น เอาเป็นว่ามันใช้ซ้ำได้แล้วกันมันดีนะเพราะว่าโดยรวมเราให้เราให้ดีไซน์นี่สิบเต็มอยู่แล้วแต่ว่าเรื่อง skill นี่ลีลาดีนัก หมดแล้วเหรอต่อไปก็เหลือ Proxima แล้วฮะใช่ไหมตัวโปรดเราเหลือสุดท้ายเอายังโครวุฒสิ เฮ้ยโอ้โห ผมชอบผมชอบ Proxima มากกว่าโครวุฒนะ โครวุฒเกรฟ นี่ก็ดีไซน์ไปเลยสิบเต็มครับอะไรแวบๆแล้วมีแสงสีฟ้า แพทแห่งแสงสีฟ้าว่ะ จริง อันเนี้ย สิบเต็มสิบครับดีไซน์ตัวนี้โอ้โห กลิป มาแล้วแพทนี้ถ้าไม่มีแว่นออฟตัสนี่มันก็กำลังยังไงอยู่มันแสงสีฟ้ามันเต็มขนาดนี้ skill หนึ่งฮะ ลากใส่พื้นแล้วมีเอฟเฟกต์พื้นมียางมะตอยของมันหวานญี่ปุ่นด้วย โอ้โหสิบเต็มสิบเลยครับผม skill สองครับ โอ้โหเฮ้ย ยิงแล้วพุ่งมาใส่ด้วย โอ้โห สิบเต็มสิบครับมึงดูไว้อีโบนี่มามึงดูไว้มึงดูไว้ skill สามครับ โอ้โห มีแสงเอฟเฟกต์ตกค้าง โอ้โหสุดยอดสิบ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  skill สี่ครับ โอ้โหสิบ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  skill ห้าครับ โอ้โห แม่เจ้ากระตุกกระตักกระตุกกระสิบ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  แม่ ไหนไหน โอ้โหใช้ซ้ำ โอ้โห สิบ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  skill หกครับ หายไปแล้ว หายไปแล้วเออ skill หกของมาวยังไม่มาเลยนะ โอเคธานอสมาดีดนิ้วป๊อ ลืมทำเสียงเข้าไปนะโอเค โอ้โหสิบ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 ครับต่อไปครับ Proxima Midnight อ๋อเขาบอกใช่ไลฟ์ก่อนหน้านี้เป็นเรื่องที่สำคัญคือวิธีเลือกมันเผายังไงให้อร่อยไม่เป็นไรเดี๋ยว rerun แล้วกัน <laughs> Black Order นี่สิบเต็มสิบครับ Proxima Midnight เอออันนี้เฮยไปเลยอ่ะเพราะอันเนี้ยเท่เห็นไหมเออผมแบบซีโร่เนี่ยมันเท่จะตายนี่ผมธรรมดา แต่ถ้าจะไปทำแบบนั้นในหนังก็ตลกใช่ไหม แต่นี่ก็ดูดีนะครับดูดีมากแต่นี่กลับมาเท่โคตรเหมือนเดิมสุดยอดสิบเต็มสิบ โอ้โห ฮันนี่มีสยายผมด้วยโคตรเท่เลยเป็น skill หนึ่ง อืมอืมโห ชัวร์โอ้โหพุ่งออกไปโอเคครับเจ็ดเต็มสิบครับผม skill สองครับ เฮ้ยโอ้โห คุณคุณคุณเดี๋ยวนะมีกระโดด ตีลังกาเอาหัวปากลงแล้วหมุนตัวเป็นเกลียว โอ้โห สิบเต็มสิบครับมีมี acrobatic <laughs> มี acrobatic นี่สิบอยู่แล้ว skill สามครับ อือหืออือหือโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยมันพุ่งไปพุ่งมาเยอะกว่าที่กลางไว้วะเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหมีพุ่งกลับมาอีกสิบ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  skill สี่ครับ โอ้ยเฮ้ย พุ่งเป็น หอกทะลวง โอ้โหโอ้โห โอ้โห สิบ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  ชาร์จได้ชาร์จได้ โอ้โหชาร์จหน้าจอค้างไปเลย skill ห้าครับ อืมเป็นไงเป็นไงขอมันต้องมันต้องอลังการหน่อยแล้วนะอ๋อนี่ศัตรูทุกตัวที่อยู่ในพื้นที่จะโดน อ๋อแล้วก็ ฟ้าไปแล้วเป็นไงปึ๊บแล้วก็ใช้ท่าอื่นปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปิดท้ายด้วยท่านี้ สิบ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  ต่อไป skill หกครับเหมือนเดิมไหมปึ๊บโอ้โหทำไมมันเท่กว่าชาวบ้านเขาทำไมเท่จังทำไมเท่กว่าชาวบ้านเขา เฮ้ย เจจะมาแหวกแนวกว่าชาวบ้านเขามิได้นะครับ ทำไมมันไม่เหมือนชาวบ้านเขาล่ะครับ Proxima Midnight ชุดก่อน Dark Obsidian พอใจหรือยังล่ะคนดู เพราะว่าพวกคุณก็น่าจะกดไปเหมือนกันเท่าที่ดูเมื่อกี้ถึงว่าทำไมถึงกดกันเร็วจังแม่เจ้า อือหือสำหรับ patch วันนี้นะครับแบล็คเดี๋ยวนะ เฮ้ยแม่ต้องปิดท้ายด้วย Proxima Midnight Proxima บอกว่า Proxima ฉันขอ Proxima ทำหน้าแบบแมกนิโตเลยสุดยอดครับสิบเต็มสิบไปเลยครับผมโอ้โห แพทนี้แม่งมาแค่พวกตัวลูกกระจอกธานอสนะครับแต่ว่าโคตรเท่ โอเคสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ยังนั่งอยู่จนถึงจุดๆนี้ก็ไว้เจอกันใหม่ใน patch หน้านะสำหรับ Marvel Future Fight แพทนี้นี่ เจ๋งจริงเพราะเจ๊แกเป็น ที สาม เนาะเด่นนำหน้าชาวบ้าน โอเคสวัสดีครับเจอกันครับผม